Hi สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ-1 องศานะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูสิคะ <laughs> มาดูกองหิมะนะคะ ดูสิว่าถ้าหิมะเยอะๆนี่นะคะเขาจะเอาไปที่ไหนนะคะ ดูสิคะที่จอดรถก็จะไม่มีแล้วนะคะ <laughs> กองหิมะข้างหลังของเรานะคะ ทุกคน <laughs> เขาจะเอาไว้ที่ไหนใช่ไหมคะเขาก็กวาดไว้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ประมาณ-1 องศานะคะ ฝนหิมะก็จะลงมาแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือวิธีเขาจะทำจัดการยังไงกับหิมะใช่ไหมคะ คือเขาก็กวาดเพราะว่าตรงนี้เลยเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่จอดรถเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ ตอนนี้ที่จอดรถก็เหลือนิดเดียวเองนะคะ รอบโรงเรียนของเราค่ะ โอเคนะคะ ทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิถีชีวิตของชาวนอร์เวย์นะคะ ชาวขั้วโลกเหนือกันนะคะ ทุกคน ไปชมกันค่ะ นี่ก็คือโรงเรียนของเรานะคะ ทุกคน ตอนนี้หิมะก็กำลังตกอยู่ค่ะ แต่ตกไม่เยอะนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสิคะ ดูกองหิมะ สูงพะเนินเป็นภูเขาหิมะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ กองหิมะสูงพะเนิน เป็นภูเขาหิมะเลยค่ะ ที่จอดรถก็จะน้อยลงนะคะ ตามห้างตามอะไรทั่วๆไป ที่จอดรถก็จะน้อยลง เพราะว่าดันหิมะมาไว้หมดนะคะ ดันหิมะมากองไว้หมด เพราะว่ามันไม่มีที่ให้รถวิ่งให้นักเรียนเดินนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือวิถีชีวิตของชาวนอร์เวย์ค่ะ กองหิมะนะคะ กองใหญ่มากๆ สวยงามไหมคะ ความสวย สวยอันตราย สวยอันตรายนะคะ ทุกคน นี่คือกองหิมะทั้งนั้นเลยนะคะ สูงใหญ่มากๆเลยนะคะ สูงใหญ่ ดูรถกับรถนะคะ <laughs> นี่คือโรงเรียนของเราค่ะ